สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights 2 นะครับผมหลังจากที่ทำคลิปไกด์กีกันเทอุสไปนะครับ ตอนนี้ก็มาทำหอคอยชั้น หกสิบ นะครับ พอดีได้เล่นเนื้อเรื่องเราได้ตั๋วรีหอคอยมานะครับ แล้วก็ใช้บี้ไปรอบหนึ่งแล้วก็ มันก็เลยทำให้ผมอะสามารถลงได้เลย ห้ารอบวันนี้ไง โอ้โห ลงทีเดียว ห้า ชั้นนะครับผมซึ่งตัวที่เราจะเจอนะครับผม คือ ขุนพลเงาพลาสมานั่นเองนะครับนะในพลาสมาขั้นแรกๆเนี่ย ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่าพลาสมาไม่มีอมตะตีเบา ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าก็เฉยๆหรือเปล่า ห้าสิบเก้านี่ก็จะมีอมตะมาหน่อยนึง ชั้นหกสิบ ก็เลือดเยอะขึ้นโดดสับ แรงขึ้น แรงถึงขั้นตายไปเลยนะครับผมหลังจากที่ชั้น ห้าสิบเก้าอะไรเงี้ยโดดสับผมไม่ตายเพราะว่าอาจจะช่วงนั้นอาจจะใช้เกาะพอดีอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าชั้นหกสิบนี่คือตายไปเลย ถ้าเรามีตัวที่ลบ buff หรืออะไรเงี้ยผมว่าเอามาลงด้วยก็ดีนะครับถ้า damage เราจัดพอแต่ถ้าไม่มีอย่างผมผมมีแหละแต่ผม ผมก็เอาแค่ คารินกับเดลโลนลงนะครับอ่ะเอ้ยไม่ใช่ลาเชลกับเดลโลนนะครับผมไปดูตัวนะครับผม ตัวแรก damage หลักครับเดลโลนนั่นเองนะครับผมแน่นอนครับว่า ไม่มีใครเกินพี่แกแล้วนะครับแต่ลาเชลก็ทำ damage ได้สูสีพอกันนะถ้าใส่ ถ้าใส่เป็นเซตคินะผมมองว่างั้นไอ้ หลายๆคนแล้วก็ศักยภาพเห็นมีคลิปหนึ่งในกลุ่ม เพื่อนผมมาเล่าให้ฟังว่า ลาเชลใส่เซตคิอะ แรงกว่าเดลโลนนะศักยภาพเท่ากัน mastery เหมือนกัน ของบวกเท่ากัน อันนี้ก็ผมไม่ได้เห็นเองก็เอามาบอกเฉยๆอาจจะเป็นแบบ ข่าวโคมลอยที่แบบผมนั่นมาก็ได้แต่ก็นะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ส่วนอ่ะมีก็มีเอ่อเดโลนนะครับเป็น damage หลักแล้วก็ลาเชลเป็นตัว Amplify นะครับเป็นตัว Boost Damage ให้เดโลนอีกทีหนึ่งนะครับก็คือแน่นอนครับเธอมีแบบกันบล็อกไอ้ลดลดบล็อกนะครับเพิ่มความเสียหายนะครับ เป็นสุดยอดแห่ง ตัว Boost Damage ในบอสเลยครับตีบอสเนี่ยชอบเลย อ่าส่วนตัวต่อไปอีวานนะครับผมเป็นแท้งหลักของเรานั่นเองครับยังไม่ได้ข้ามขีดจำกัดเลยนะ ยังเวลสามสิบแปดอยู่ข้ามตรงนี้เลยแล้วกัน อ่าก็ประมาณนี้นะครับ สายแท้งป้องกันหมดนะครับผมใส่ประดับเป็นลดความเสียหายสองอันแล้วก็ ป้องกันหนึ่งอันนะครับป้องไอ้เมื่อบล็อกแล้วจะเพิ่มพลังป้องกันหนึ่งอันนะครับที่จริงเดี๋ยวผมน่าจะ เดี๋ยวน่าจะ craft มาใส่เป็นเซตลดความเสียหายสามอันนะ อ่าแล้วก็อีกตัวที่เราขาดไม่ได้ครับผมคารินนั่นเองนะครับตัวฮิลนะครับ ก็เป็น สามลด cooldown สองเลือดนะครับผมอ่า แล้วก็ตัวเนี้ยในพาร์ทมาตัวเนี้ยจะคล้ายๆกับการที่ผมผ่านด่านในด่านยากเนาะคือผมจะเล่นแค่คารินแล้วก็เดินไปเดินมานะครับ แล้วก็นอกนั้นจะปล่อยให้ตีบอสไปสุดท้ายก็ผ่านประมาณนี้นะ อ่า mastery ก็เป็นนี่เลยครับเอ้ยไม่ใช่รูปแบบแผนก็เป็น critical ครับผม อ่าสัตว์เลี้ยงก็ เป็นไอรีนนะครับ ผมบอกว่าเหมือนพอผมลงให้เพื่อนดูเนี่ยนะอันนี้คือแบบเพื่อนผมบอกว่าไอไอเนี่ยยากกว่า ไอเนี่ยไอฟอสเนี่ยยาก เออ ผมหลังจากที่ผมผ่านมาก็ นั่นแหละผมว่าฟอสอะยากสุดแหละถ้าคุณผ่านฟอสมาได้ ซัคคิวบัสก็ พอสมยากพอสมควรนะแต่ผมว่าสู้ฟอสไม่ได้ฟอสยากกว่าส่วนพัทมา ผมว่ายังไงทุกคนน่าจะไม่ค่อยติดกันเนาะแต่เดี๋ยวผมมาเปิด ไปเรียกอัศวินตำนานให้ดูนะครับผมได้ตัวอะไรนะ <laughs> ก็เฮฮาปาร์ตี้กันใน Discord พอสมควรนะครับ โอเค ไป อ่ะ mastery ใช้โจมตีเนาะโจมตีก็คือทุกอันเป็นข้างบนหมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าอะไรยังไงก็อ่ะเปิดให้ดูก็ได้ ทุกอันเป็นข้างบนหมดนะครับอืมข้างบนหมดเลยโจมตี นะครับผมโอเค ไป ไปดูกันดีกว่าครับผมว่า เป็นยังไงนะครับชั้นหกสิบนะครับ โอเคครับผมมาถึงชั้นหกสิบแล้วนะครับมาถึงก็เอาคารินมาเล่นเลยนะครับแล้วก็เดินหลบครับเพราะว่าไม่งั้นคารินจะกระเด็นไปด้วยนะเราไม่ควรให้คารินกระเด็นไปกับลาเชลที่จริงเอาลาเชลหลบด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าผมเห็นมันชิวๆแล้วแหละแป๊บเดียวเลือดเหลือสามแสนแล้ว อ่าแล้วก็ตอนนี้มันเอามาตายครับโดดมาสับเบื่อแตก <laughs> แล้วก็หลบอาฆาตจู่โจมหน่อยนะถ้าคุณไม่หลบคุณอาจจะบึ้มทั้งทีมนะครับอ่าหลังจากนั้นก็เอาอีวานครับแทงแต่มันไปตีลาเชล อ่าแล้วมันเรียกลูกน้องมาครับผมผมก็ให้เดลโลนครับไปจัดการลูกน้องเรียบร้อยครับลูกน้องตายไปแล้วนะฮะ แล้วก็เหลือเลือดแสนกว่าลูกน้องมีสองตัวเลยนะดูดิเกือบตายเลยแล้วก็ลาเชลครับอีใส่เกาะวิ่งเข้าไปใส่ จบแล้วครับจบแบบนี้แหละ <laughs> คือมันไม่ได้มีแผนการอะไรมากมายนะครับผมคือ คือ คือเราผมฆ่ามันไวอ่ะเออต้องบอกแบบนี้ดีกว่านะครับนี่ ดูนะฮะมีตำนานพัดด้วยสามสี่ตัวนะครับผม โอ้
Long ago,
แล้วผมก็ตัดสินใจว่าเปิดเลยนะครับไม่รอ patch วง
when the god of destruction was resurrected,
patch ใหม่หรอกเพราะว่าเรา
Solara, the elven territory, was enveloped in a sudden ice age.
เราจบใน patch นี้เราก็ เปิดใน patch นี้แล้วกันนะฮะ ถ้าดวงมันจะ ได้อะไรเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับผมถ้าจะได้ ตำนานพัด
The elves had to use red ice to change their bodies.
เดี๋ยวมันก็ได้เองนะ ฮะเออ เอาแบบโคเซตมาเอาเซอินแดงมา
Eventually, they became ice spirits with frozen hearts.
วอลเดอร์ก็ ดีจะได้เอามาลง arena อะไรแบบนี้นะ เหนื่อยใจจริงๆนะ
And the abandoned land was later
โอเค เดี๋ยวข้ามไปเลย ตอนนี้
โปรเซสแล้วเปล่าโปรเซสหรือว่าน้องแกะ
แต่มันพูดว่าอะไร ไม่รู้เหมือนกันไม่เคย
เนี่ยก็จะมี
มัน
ได้
บรรยากาศใน Discord ด้วยนะฮะ
เราไม่มีคำพูดเลยมันจะมาเป็นรูปตัวเลย
เออ
ครัวกระทาออกมา
เอาล่ะ
คือจะมาเป็นรูปตัวเลยไม่มีสิทธิ์ให้ลุ้นอะ
อืม
เฮ้ยลุ้นดิเพราะว่าของผมยังไม่ขึ้นรู้น้องแก่เลย
อัน
ไม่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 ลุ้นเลย
ไม่มันไม่เหมือนกันคุณโรมนี้มันไวไง
เออมันมันมาเลยว่าเหมือนลาลาเชลผมยัง พับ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 มาเลยอืม
ไอ้พวกใบเทียกอะมันจะมาเลย
อ๋อ
อืม
พับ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 นี่เลยก็คือปีกมา
เออเอาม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 า
หลับตาหลับตากูแล้วหลับตาคุณโดนแล้วเดี๋ยวลุ้นให้
พลังแห่งจันทราเป็นของจริง
แหมเว้ยเฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ
เด้
รู้
จะตื่นเต้นทำไมถามก่อน
ไม่รู้อ่ะคุณต้องถามตัวเองอ่ะ
นั่นดิ
เอาไป
อุ้ยไอรี้น <laughs>
โอ ไอรีน เอ้ยโอ้โหไอรีนอมตะแต่ตัวใหม่คุณโน้ตยังไม่มีก็ยังดี
ตัวใหม่
โอ้ โอเคได้
ได้
ก็ยัง
อยู่
มาดันมาดันเกียร์ทีมไง
ยังดีกว่าโคกระทายังดีกว่าโคกระทามาเลยอ่ะ
โอ้โห
จริง
ดีกว่าได้ตัวซ้ำอ่ะคุณโน้ต
ใช่ดีกว่าได้ตัวซ้
เออเออดีเพราะว่าอย่างน้อยตัวตัวที่ผมมีก็มันก็สี่สิบไปละ กันเยอะละ
ำอืมมันเอามาดันเกียร์ทีมได้ด้วยไง
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหอคอยชั้นหกสิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคือ คือทีมผมมันเป็นทีมที่เร่ง damage อะมันเลยไม่ค่อยเจอ อืมไม่ค่อยเจอพวกแบบที่เราต้องใช้ mechanic ในการลงนะครับผมก็เลย ผ่านไวอ่าเหมือน เหมือนด่าน ซักคิวบัสอะไรเงี้ยก็ผ่านไวแล้วก็ดันฟอร์สผมก็ใช้อเดล เหมือนจะใช้อเดลกับอีวานคู่กันเลยมั้งแล้วก็ให้เดลโรนวิ่งไปสับสับสับ หรือไม่ก็ใช้อเดลแท้งอย่างเดียวเนี่ยแหละเออแล้วก็ ตัวอื่นวิ่งไปสับสับสับอะไรประมาณนี้อ่าไม่ก็เคสที่เคสไม่ยอมตาย อ่าประมาณนี้นะครับก็เท่าที่จำได้ผมน่าจะลองใช้มาหมดแล้วหลังๆผมน่าจะใช้เคสเพราะว่า เพราะว่าเอ่อตัวเคสมันแข็ง พอหลังจากที่มันแข็งปุ๊บเลือดมันหมดหลอดเลือดมันหมดหลอดมันจะมีอมตะต่อนะครับซึ่ง มัน มันทำให้ ศัตรูอะโฟกัสนานเออแล้วก็อีกอย่างคือมันมี buff heal buff อะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะมันเรื่องผมมาพูดดันฟอสทำไมก็ไม่รู้แต่ก็ นั่นแหละครับประมาณนั้นนะ เออเป็นทีมที่เร่ง damage นะครับ ราเชลเดโลนคู่กันครับ combo เร่ง damage อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนไอรีน ไอรีนอมตะนี่ก็ เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่ามันมันโอเคไหมนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยปั้นแล้วกัน แรกๆก็ทำไว้แค่สามสิบก่อนนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวค่อยหาอะไรมาใส่ครับอืม อ่ะต้องมาอัพศักยภาพอีกก็เดี๋ยวค่อยอัพ คือมันไม่ได้ใช้อ่ะตอนนี้นะฮะโอเค ก็ เจอกันใหม่ครับผมในคลิปต่อไปนะครับน่าจะเป็นคลิปของ แคสดอมนี่แหละเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วเนาะดันสิบเราก็เคลียร์กันหมดแล้วเหลือแคสดอมตัวเดียวครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลุยแคสดอมให้ผ่านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปไกด์ แนะนำกันนะครับผม โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ